สวัสดีค่ะคุณชาวเฟซบุ๊กค่ะวันนี้พี่แจ๊คก็อยู่กับน้อง
เติร์ดครับผม
อะไรลูกน้องเติร์ด Kamikaze นะคะวันนี้น้องทำสีอะไรลูก
ทำสีผมบลอนด์ชมพูครับ
รอนชมพูของพี่แจ๊คก็เป็นชมพูที่หมดอายุแล้ว ของพี่แจ๊คก็สีมันซีดแล้วนะคะแล้วน้องเติร์ดกำลังจะทำแล้วก็ช่างอิ๋วหา
ค่ะ
จะบีบกี่รอบ
สวัสดีค่ะ สองครั้งเลย
สองนะ
Thank you
ลองดูถ้าสมมติว่าชมพู
Yeah,
ถ้าไม่ได้ที่มันจะส้มไหม
turn to me.
โคนอ่ะ
How would you like for haircut?
ใช่
ก็ลองดูก็คือถ้าเรียกได้คือจะเรียก
Usually how often you
โอเคเดี๋ยวจะตามไปดูนะคะ
Too shy, baby, baby. I'm ready to
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับน้องเติร์ดนะจ๊ะนี่นะคะสีอะไรคะช่างอิ๋ว
สีน้ำตาลหมดม่วงค่ะ
ทำมา3สีแล้วนะจ๊ะ แรกก็คือเป็นสีชมพูสีออกชมพูพัดเทลแล้วก็สีม่วงพัดเทล
ม่วงพาสเทล มาได้
สุดท้ายมาได้สีนี้นะคะนั่งนะครับสีผมน้องสวยมากแล้วก็ตูดดำด้วยนะคะนั่งกันจนกี่ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่าคนไหนอยากได้สีนี้สีน้องเติร์ดนะคะ ก็เตรียมเงินมาไม่ต้องมาถามราคาเอาตังมาก็พอนะคะ อย่าถามแต่ว่าราคาไม่สูงนะคะเจอกันตามชาร์ตตามป้ายราคาเลยค่ะนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ